สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะมาพบกับครูเออีกเช่นเคยนะคะ ในวิชาภาษาไทย วันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนคำศัพท์ใหม่ในบทที่สองกันต่อนะคะ ไปดูค่ะว่ามีคำอะไรมาบ้าง หลังจากที่เราเรียนไปแล้วหนึ่งคลิปด้วยกันนะคะ ยี่สิบเอ็ด คำนะคะ คำศัพท์จะมีคำศัพท์อะไรอีกนะคะ เรามาตามกันดูเลยค่ะวันนี้นะคะ เรามารู้จักคำนำเรื่องกันต่อนะคะ บทนี้มีคำศัพท์มากมายให้เราได้ฝึกอ่าน ใครอ่านได้อ่านพร้อมครูเลยค่ะ ใครอ่านไม่คล่องนะคะ อ่านตามครูนะคะ มาอ่านแบบสะกดคำกันจ้ามาอ่านแบบแจกลูกสะกดคำกันนะคะ เด็กๆ ไปเลยค่ะคำแรกนะคะ ถอไอไถค่ะ ถอไอไถ นักเรียนอ่านตามครูเลยนะคะ อเอาเอา อเอาเอา คำที่สามค่ะ วอแอะแวะ วอแอะแวะ คำที่สี่ กอแอแกไม่โทแก้ กอแอแกไม่โทแก้ คำที่ห้า หอเอียเพีย หอเอียเพีย คำที่หก หอแองอหางไม่เอกห่าง หอแองอหางไม่เอกห่าง หกคำแล้วนะคะ เรามาดูคำต่อไปกันเลยค่ะคำที่เจ็ดนะคะ คำว่านออานอนาน คำที่แปด มออากอมาก คำที่เก้านะคะ ดออีนอดินไม่โทดิ้น คำที่สิบมาแล้วค่ะ คออีดอคิด คออีดอคิด คำที่สิบ ถออีบอทีบ ถออีบอทีบ ต่อไปนะคะ คำที่สิบเอ็ด คออุยอคุย คออุยอคุย เห็นไหมคะ ฝึกอ่านคำยากแต่ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ไปดูกันต่อนะคะ คำต่อไปนะคะ สไลด์นี้มีทั้งหมดอยู่หกคำด้วยกันนะคะ คำแรกซออุยอซุย ซออุยอซุยต่อไปนะคะ ลออูกอลูกลออูกอลูกคำต่อไปนะคะ รอเองอแรง รอเองอแรงคำต่อไปนะคะ คอเอยอเคยคอเอยอเคย คำต่อไปนะคะ ลอเอยอเลยลอเอยอเลย คำสุดท้ายของ แผ่นนี้นะคะฝออะงอฝั่งไม่เอกฝั่งฝออะงอฝั่งไม่เอกฝั่ง ง่ายๆเลยนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าทั้งหกคำที่ครูยกตัวอย่างนี้ มีตัวสะกดทั้งหมดเลยใช่ไหมคะแล้วก็ สะกดต่างกันด้วยนะคะและมีคำที่เหมือนกันก็คือคำว่าซุยเคยเลยใช่ไหมคะซุยเคยเลยยอยักษ์เป็น ตัวสะกดก็คืออยู่ในแม่เกยใช่ไหมคะลูกก็อยู่ในแม่กกแรงก็อยู่ในแม่กง ฝั่งก็อยู่ในแม่กงแม่กงมีสองคำแรงกับฝั่งใช่ไหมคะซุยมีสามคำ ซุยแม่เกยมีสามคำใช่ไหมคะมีคำว่าซุยมีคำว่าเคยมีคำว่าเลยใช่ไหมคะ ง่ายๆนะคะนี่เราเรียนรู้ไปด้วยเลยทบทวนมาตราตัวสะกดไปด้วยนะคะต่อไปค่ะมาศึกษากันต่อนะคะคำศัพท์ยากค่ะ มาดูกันนะคะกับสไลด์แผ่นนี้คำที่หนึ่งนะคะลอเอือกอเลือกลอเอือกอเลือกต่อไปค่ะคออะนอคันคออะนอคันคำต่อไปนะคะพออะกอพักพออะกอพักคำต่อไปนะคะกอเอะงอเก่งไม่เอกเก่ง กอเอะงอเก่งไม่เอกเก่งคำต่อไปนะคะกอเออดอเกิดกอเออดอเกิดต่อไปค่ะคำสุดท้ายแล้วของแผ่นนี้ของสไลด์แผ่นนี้นะคะชอเอยอเชิญชอเอยอเชิญยอผู้หญิงก็ออกเสียงเป็นยอนะคะแต่เมื่อออกเสียงเป็นยอแต่อยู่ในแม่ กลนะคะออกเสียงเป็นนอแต่เวลาเราสะกดเป็นยอนะคะออกเสียงชอเอยอเชิญนะคะแต่เวลาเขียนคำอ่านปุ๊บจะเป็นแม่กลนะคะแม่กลก็คือตัวนอหนูนั่นเองในนี้นะคะในคำศัพท์ทั้งหกคำนี้นะคะ เราก็จะได้เรียนรู้ในเรื่องของตัวสะกดด้วยตัวสะกดนะมาตราตัวสะกดอย่างคำว่าเลือกก็คือแม่กกคันแม่กลพักแม่กกเก่งแม่กงเกิดแม่กดแล้วก็คำว่าเชิญแม่กลใช่ไหมคะ เมื่อเราได้รู้เรื่องมาตราตัวสะกดไปแล้วเนี่ยในในหกคำนี้ก็จะทำให้เราได้เรียนรู้ในเรื่องของ สระนะสระคงรูปไม่มีการเปลี่ยนก็ยังรูปเดิมอยู่แล้วก็มีสระเปลี่ยนรูปนะสระเปลี่ยนรูปก็ได้แก่คำว่าคันกับคำว่าพัก ตรงคำว่าคันกับคำว่าพักเนี่ยสระอะนะคะก็จะเปลี่ยนเป็นไม้หันอากาศเมื่อมีตัวสะกดใช่ไหมคะเด็กๆยังจำได้นะคะคออะนอ คันใช่ไหมคะเมื่อมีตัวนอหนูมาสะกดปุ๊บสระอะก็จะเปลี่ยนเป็นอะไรคะเด็กๆอ๋อก็จะเปลี่ยนเป็นไม้หันอากาศใช่ไหมคะตามนี้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเก่ง เก่งเมื่อกี้ครูได้ออกเสียงเป็นสระเอะใช่ไหมคะสระเอะ แต่ถ้าไม่มีวรรณยุกต์เนี่ยนะคะสระเอะเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นไม้ไต่คูใช่ไหมคะสระเอะก็คือสระอะตัวเนี้ยจะแปลงกายหรือแปลงร่างเป็นไม้ไต่คูใช่ไหมคะกอเอะงอเก่งใช่ไหมคะแต่เมื่อมีวรรณยุกต์ปุ๊บไม้ไต่คูก็จะหายไปทันทีก็จะเหลือไว้แต่วรรณยุกต์ก็คือรูปเอกนั่นเองนะคะเวลาเราออกเสียงเราต้องออกเสียงเป็นสระเอะนะคะสะกดนะคะ เอาอีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆสะกดตามครูอีกครั้งนะคะ กอเอะงอเก่งไม่เอก เก่งนะคะต่อไปค่ะกอเออดอเกิดนะนี่ก็สระเออมีตัวสะกดปุ๊บออ่างก็จะเปลี่ยนเป็นสระอินะคะคำว่าเชิญชอเอยอเชิญ ยอผู้หญิงตัวนี้อยู่ในแม่กลนะคะเมื่อมา เป็นตัวสะกดของสระเออปุ๊บออ่างก็เปลี่ยนเป็นสระอิทันทีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนให้ลึกซึ้งกว่านี้นะคะในชั่วโมงต่อไป อันนี้ให้เรียนรู้คร่าวๆก่อนนะคะต่อไปค่ะเรามาดู คำศัพท์ยากคำต่อไปนะคะ คำต่อไปค่ะรออัวนอรวนไม่เอกร่วน รออัวมอรวม กรอเองอเกรง คอรออะบอครับ พอรออีกอพริก อยอากออยาก ในนี้นะคะในหกคำนี้ก็จะมีทั้งสระเปลี่ยนรูปนะคะแล้วก็ตัวของนะมีอักษรนำด้วยนะคะอักษรนำ ก็จะมีคำว่าอยนะอยอากอยากอนำยอมีสี่ตัวด้วยกันยาอยู่อย่างอยากนะคะวันนี้ในในใจหายนี้มีหนึ่ง มีหนึ่งคำด้วยกันนะคะก็คืออยอากออยาก แล้วก็มีสระ ลดรูปนะคะหนึ่งตัวก็คือสระอัวนั่นเองสระอัวเมื่อมีตัวสะกดปุ๊บไม้หันอากาศจะหายไปส่วนคำว่าเกรงก็คือสระเอคำว่าครับก็เป็นสระ เปลี่ยนรูปที่ครูสอนไปเมื่อกี้แล้วใช่ไหมคะต่อไปเรามาดูสไลด์ต่อไปนะคะ คำแรกนะคะหอนออึงอหนึ่งไม่เอกหนึ่ง คำที่สองค่ะหอลออัวงอหลวงคำที่สามออาอาสออาสา คำที่สี่วออีวิทออีทีวิธี คำที่ห้านออำนำไม่โทน้ำปออาปาไม่เอกปา น้ำป่า คำที่ หกมอะมะรออือนอรืนมะรืนนะคะ คำนี้ก็จะมีอักษรนำนะคะที่แตกต่างจากคำอื่นก็มีคำว่าหนึ่งใช่ไหมคะหอนออึงอหนึ่งไม่เอกหนึ่งหอนำนอหอนำลอแล้วนักเรียนจะได้เรียนใน ในตอนต่อไปนะคะตอนนี้ให้นักเรียนรู้คร่าวๆก่อนนะคะต่อไปค่ะเรามาดูคำศัพท์ เรามาฝึกอ่านเป็นคำกันนะคะเมื่อกี้เราอ่านแบบสะกด ตอนนี้เราจะมาฝึกอ่านเป็นคำกันนะคะไปดูกันจ้า คำแรกนะคะทำงาน ทำงาน คำที่สองว่าจ้างว่าจ้าง คำที่สามใจหายใจหาย คำที่สี่เสียหายเสียหาย คำที่ห้าหน้าเสียหน้าเสีย คำที่หก ไหลบ่า ไหลบ่า คำที่เจ็ด ข้างล่าง ข้างล่าง คำที่แปด กำนัน กำนันเห็นไหมคะ การอ่าน แบบ ไม่ต้องสะกดก็จะง่ายมากถ้าเรารู้ว่าคำนี้คือคำว่าอะไรเราก็อ่านไปได้ทันทีแต่ถ้านักเรียนยังไม่รู้ต้องสะกดก่อนนะคะต่อไปมาดูกันต่อเลยค่ะ คำต่อไปนะคะคำว่าลงมือ ลงมือ คำที่สองตกลง ตกลงคำที่สามจำนวนจำนวนคำที่สี่ทางการทางการคำที่ห้าต้องการ ต้องการคำที่หก พยักหน้า พยักหน้า คำที่เจ็ด บริเวณ บริเวณ คำที่แปด ปลอดภัย ปลอดภัย เรามาดูกันค่ะ เมื่อนักเรียน เรามาดูกันต่อนะคะ ว่าครูจะให้นักเรียนทำอะไรต่อไป มาดูกัน นักเรียนได้อ่านสะกดคำกันแล้วนะคะ คงจะสังเกตเห็นแล้วนะคะว่า และจดจำคำศัพท์ต่างๆได้แล้วว่าเขียนอย่างไรสะกดอย่างไรนะคะ เมื่อนักเรียนได้สังเกตแล้วเราก็จะมาทำแบบฝึกหัดกันดีกว่านะคะ แบบฝึกหัดที่ครูจะให้นั้นมาดูกันเลยค่ะว่าจะเป็นอะไร มาติดตามกันนะคะ มาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ ให้นักเรียนทำลงสมุดนะคะ เขียนโจทย์ เขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ ตัวบรรจงเต็มบรรทัดขอแบบสวยงามไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนไม่ต้องรนนะคะลูก ค่อยๆทำไป แล้วก็เลือกคำตอบที่ถูกต้องเขียนลงไปนะคะ อย่าลืมเขียนโจทย์ด้วยนะคะ โจทย์ของครูเอให้ในนี้เขาบอกว่าให้ระบายสีลงในช่องว่างนะคะ ตรงช่องว่างนี้ในหน้าคำที่สะกดคำได้ถูกต้อง แต่ครูเอไม่ให้นักเรียนระบายนะคะ ให้นักเรียนทำตามนี้เลย อันดับแรกให้เรียนเขียนวันที่ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ วันพฤหัสบดีที่ ห้า สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใช่ไหมคะ ตรงนี้ปุ๊บ ให้เลือกคำตอบที่อ่านสะกดคำได้ถูกต้อง โจทย์ตามนี้เลยนะคะ ตามตัวอย่าง คำที่หนึ่ง กอดกอด ใช่ไหมคะ ตอบตอบหาคำว่ามันคือคำว่าอะไรนะ เลือกคำที่ถูกต้องมาเติม แล้วก็ขีดเส้นใต้นะคะ แล้วก็ขึ้นข้อต่อไป ง่ายๆนะคะ ง่ายมากเลยค่ะ แล้วฝากนักเรียนด้วยนะคะ แบบฝึกหัด สิบ ข้อนะ ให้เรียนทำให้เรียบร้อย แล้วเราก็จะเจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ